เอ็นดูน้องโฟร์มากค่ะทุกคนน้องโฟร์บินตรงจากภูเก็ตเพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เจมีไนน์เลยนะตอนแรกน้องจะอยู่ที่ภูเก็ตถึงวันนี้แต่น้องเลือกที่จะกลับมาหาพี่เจมขอให้รักกันและทำงานด้วยกันไปนานๆนะ
ฮัลโหลทุกคน ไม่ นี่ ความพิเศษของที่ คุณต้องลอง ล้วงเข้าไป ผมพูดจริงๆคุณลองจับตรงนี้ดู แล้วคุณลองดึง
เฮ้ย ไอ้บ้า อย่าบอกนะมันตอบใน TikTok ที่เห็นนะ ว้าว เฮ้ย นี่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 เออ มีเปลี่ยนสี โอ้ยไล่เฉดสีหวังว่าจะมีเทา อุ๊ยเยอะนะเนี่ยรวยอ่ะ ไล่เฉดสีได้ดี โอ้ยเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย อันนี้คือเงินคุณเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณรวยแล้วเนี่ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
รวย
รวย แป๊บนะ
โอ้ยโอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว ขอบคุณมากนะเพื่อนชาย
Happy birthday
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ